สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับหยิบมาคุย วันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีเรื่องร้อนที่ชายแดนสระแก้วครับ เมื่อเช้านี้เอง ทหารกัมพูชา สิบสาม นาย อาวุธครบมือ เดินเข้ามาประจันหน้าทหารไทยที่บ้านหนองจาน หลายคนถามว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการปะทะรอบ สาม หรือเปล่า วันนี้เราหยิบข้อมูลจากกองทัพภาคที่ หนึ่ง และกองกำลังบูรพามากางให้ดูชัดๆ ว่าความจริงคืออะไร คุณผู้ชมครับ ข้อมูลอย่างเป็นทางการจากกองทัพภาคที่ หนึ่ง ระบุชัดเจน เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีบริเวณบ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ขณะนั้นทหารไทยจากหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง กำลังทำหน้าที่ขุดคูดีดรถถัง Anti Tank Ditch เพื่อเสริมความมั่นคงตามแนววางกำลังปัจจุบัน จู่ๆ มีทหารกัมพูชาประมาณ สิบสาม นาย พร้อมอาวุธ สไลด์ตัวเข้ามาสังเกตการณ์ในระยะประชิด ห่างจากตู้คอนเทนเนอร์ของฝั่งไทยแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้น ไม่ใช่แค่มายืนดูเฉยๆนะครับ แต่มีการส่งเสียงยั่วยุ และสอบถามแกมข่มขู่ จนสถานการณ์เริ่มตึงเครียด แต่ความเก๋าของกองกำลังบูรพาครับ เราไม่ได้ใช้กระสุนโต้ตอบ แต่ใช้สายโทรศัพท์ครับ ประสานด่วนไปยังภูมิภาคทหารที่ ห้า ของกัมพูชาทันที แจ้งว่าพฤติกรรมนี้ไม่น่ารัก และสุ่มเสี่ยงจะทำให้เกิดการปะทะ สุดท้าย ทหารกัมพูชากลุ่มนั้นก็ยอมถอยร่นกลับไป สถานการณ์ปัจจุบันกองทัพยืนยันว่าปกติ แต่เรายังตรึงกำลังเข้ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ทีนี้มาวิเคราะห์กันแบบลึกๆ เชิงวิชาการบ้าง ทำไมต้องมาตอนนี้ และทำไมต้องหนองจาน หนึ่ง. ยุทธศาสตร์ Salami Slicing การเฉือนเนื้อ นักวิชาการด้านความมั่นคงมองว่า นี่คือการทดสอบ Rules of Engagement หรือกฎการใช้กำลังของไทยครับ กัมพูชามักใช้ยุทธวิธีรุกเข้ามาทีละนิด เพื่อหยั่งเชิงว่า ถ้ารัฐบาลไทยชุดใหม่เข้ามาแล้ว จะมีปฏิกิริยาอย่างไร จะยอมถอยหรือจะตอบโต้รุนแรง เพื่อใช้ข้อมูลนี้ไปวางแผนในระดับนโยบายต่อไป สอง. การเมืองภายในและกระแสชาตินิยม เราต้องไม่ลืมครับว่าทั้งสองประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันภายใน การแสดงบทบาท strongman หรือผู้นำที่เข้มแข็งที่ชายแดน ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาเศรษฐกิจ และเรียกคะแนนนิยมจากกลุ่มชาตินิยมได้ดีเสมอ เหตุการณ์ที่หนองจานจึงอาจไม่ใช่ความต้องการรบจริง แต่เป็นการสร้างภาพลักษณ์เพื่อส่งออกไปยังสื่อโซเชียลของฝั่งเขา สาม. พื้นที่อ้างสิทธิ์และทรัพยากร หนองจานเป็นพื้นที่ที่มีความทับซ้อนในเชิงแผนที่ประวัติศาสตร์ การที่ไทยขุดคูดีดรถถัง คือการสถาปนาอธิปไตยทางกายภาพที่ชัดเจนที่สุด กัมพูชาจึงต้องออกมาคัดค้าน เพื่อไม่ให้ไทยอ้างสิทธิ์ฝ่ายเดียวในอนาคต prescription ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศครับ สรุปนะครับ หนองจานวันนี้ยังไม่มีเสียงปืน แต่มีเสียงขู่ สิ่งที่น่ากลัวกว่ากระสุนคือความเข้าใจผิดครับ รัฐบาลไทยต้องเดินเกมการทูตขนานไปกับความเข้มแข็งทางการทหาร เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเราควรจัดการกับพฤติกรรมยั่วยุแบบนี้ยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้ด้านล่างนี้เลย อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดประเด็นร้อนที่ไทยต้องรู้ สำหรับวันนี้หยิบมาคุยลาไปก่อน สวัสดีครับ